คติเตือนใจเกมนี้มันเล่นคนเดียวไม่ได้ สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กันในเกม Ragnarok M Classic กับผมตั้มโอเว่นกันอีกเช่นเคยนะฮะสำหรับในวันนี้เนี่ยผมจะมาพาทุกๆท่านไปอยู่ในหัวข้อ จะเป็นยังไงถ้าเราไม่มีกิลเออกิลมันสำคัญชะไหนดูยกตัวอย่างเนี่ยเห็นไหม Attack Up ทีหนึ่งโอ้ยได้ Attack เก้าจุดหก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเทียบเท่ากับว่าเราเอาการ์ดไปใส่สมุดตั้งหลายใบกันเลยโอ้ยทุนเงินเราไปตั้งเยอะ วันนี้ก็จะมาพาทุกๆคนเลยนะฮะไปดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างถ้าเกิดเราไม่มีกิลกิลมันสำคัญชะไหน เพราะฉะนั้นให้เราไปหากิลที่มันตรงกับไลฟ์สไตล์ของเราด้วยเออไม่ใช่ว่าเออสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ได้รุนแรงเออเทียบเท่ากับว่าเราไม่มีกิลได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นกิลมันสำคัญยังไงวันนี้มีคำตอบนะฮะสำหรับใครที่กำลังมองหากิลอยู่เออมองหากิลก็สามารถไปหากิลดีๆกันได้ อาจจะเป็นในเพจหรืออาจจะเป็นนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะฮะประกาศหาในเกมเอาก็ได้ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะฮะผมก็ขอฝากเอาไว้นิดนึงฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ ที่ผมจะเอามาบอกในวันข้างหน้ากันอีกครั้งหนึ่งและเวลาผมไลฟ์มันจะได้เด้งแจ้งเตือนเพราะฉะนั้นฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้ให้ด้วยนะฮะเมื่อพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลย
ไอ้ตั้มมึงเอาตังค์แม่ไปเติมเกมเล่นอีกแล้วเหรอ
ปัญหานี้จะหมดไปถ้าคุณเติมเกมกับร้าน Easycard ชื่อก็บอกอยู่ว่าเติมง่าย สะดวกรวดเร็วปลอดภัย มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแอดมินบริการเรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น จะเติมหน้าเว็บก็ได้ จะเติมกับแอดมินก็ดี มีหลายเกมดังๆให้เราเลือกเติม ไม่ว่าจะเป็นเกมตระกูล Ragnarok ทั้งหลาย มีทุกภาคให้เราเลือกรวมไปถึง อาร์ โอ วี และ พับ จี Mobile Delta Force ก็มี Path of Exile สอง ก็มา มีหลายๆเกมให้เราเลือก แม้กระทั่งเกม Ragnarok M Classic มีโปรโมชั่นหลายๆ อย่างใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น สามารถเข้าไปดูโปรโมชั่นได้ที่หน้าเว็บ หากมองหาร้านเติมเกมราคาถูก สะดวกปลอดภัยมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลักฐานไม่มีเหลือแม่จับไม่ได้เมียจับไม่ทัน ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย ก็ขอฝากเอาไว้ด้วยกับเว็บ Easycard Card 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 วันนี้ผมจะแบ่งออกมาเป็นสองหัวข้อใหญ่ๆด้วยกันนะฮะ นั่นก็คือข้อที่หนึ่งจะเป็นยังไงถ้าเราไม่มีกิลและหัวข้อที่สองนะฮะนั่นก็คือเราจะได้อะไรจากกิลที่ดีๆบ้างเออวันนี้มีสองหัวข้อใหญ่ๆด้วยกันนะเมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะฮะจะเป็นยังไงถ้าเราไม่มีกิลข้อที่หนึ่งนะฮะเราจะไม่ได้ status จากการอวยพรกิลการอวยพรกิลนั้นก็คือให้เราเข้ามาในฐานกิลกดมาที่เพิ่มเติมกดมาที่กิลนะฮะแล้วเข้ามาที่อาณาเขตของเราเลย อันนี้ก็คือเราจะต้องมีกิลของเราก่อน เมื่อเรามีกิลแล้วเราก็เข้ามาในอาณาเขตได้เลยนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยให้เราวิ่งมาทางขวาของฐานกิลตรงนี้นะครับเมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยให้เราเข้ามาคุยกับเทพธิดาคนนี้ได้เลยนี่ นั่นคือถ้าเกิดเราไม่มีกิลเราจะมาคุยกับเทพธิดาคนนี้ไม่ได้แล้วดูนะฮะเวลาเราเข้าไปอธิษฐานเนี่ยอวยพรกิลต่างๆพวกเนี้ยโอ้โห ได้ได้ Attack ดูนะฮะ กดคลิกหนึ่งได้ Attack สี่จุดศูนย์ อย่างเงี้ย กดคลิกหนึ่งได้ เอช พี เนี่ย ซึ่งพวกนี้สำคัญเนี่ยมากๆเลยนะฮะ เนี่ย เอ็ม เอ ที คง เอ็ม เอ ที เค ก็มี พวกนี้สำคัญกับตัวละครมากๆ มันจะช่วยให้เราเติบโตมากๆ และของพวกนี้มันดูได้ยังไงล่ะ นั่นคือให้ไปที่เพิ่มเติมนะฮะ ให้เข้าไปที่กิลด์แล้วเข้าไปที่อันนี้นะครับ อันที่สามตรงนี้ว่าเราอัพไปแล้วเนี่ยเราได้อะไรมาบ้าง โดยตอนนี้นะครับ เทพธิดาอวยพรกิลของผมแล้วก็มาดูทางซ้ายเห็นไหม ผมได้ Attack จากตรงนี้สองร้อยด้วยกันเลยนะ ซึ่งสองร้อยดูนะฮะ Attack แต่ละอย่างที่เราได้มาเนี่ยมันได้ยากนะ <laughs> บางคนต้องตีบงตีบวกกว่าจะได้ นี่เราแค่มากดอวยพรกิลเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่มีกิลเราจะไม่ได้ status จากการอวยพรกิลตรงนี้เลยนะฮะ และข้อที่สองถัดจากการอวยพรกิลนั่นคือเราจะไม่ได้เทพธิดาอวยพรตรงนี้ครับ นี่นั่นคือการ์ดนั่นเองการ์ดแดงการ์ดน้ำเงินการ์ดเหลืองตรงนี้ถามว่ามันสำคัญไหมอ่ะทุกคนดูแล้วกันนะผมจะไม่บอกว่ามันสำคัญนะอ่ะกดดูเนี่ยเห็นไหม Attack อันหนึ่งขึ้น เก้าจุดหก เยอะไหมล่ะ <laughs> ซึ่งในตอนหลังๆนะฮะบางคนเนี่ยเห็นว่า เก้าจุดหก มันก็ไม่ได้เยอะนี่ก็แค่ใส่อาวุธอันเดียวมันก็ได้จริงฮะแต่หลังๆเนี่ยเมื่อเรามีอาวุธครบมือแล้ว rune หลักๆเราอัพไปจนครบแล้วเนี่ย ซึ่งแต่ละอย่างนะฮะเราจะต้องใช้ไอเหรียญสีส้มๆอันเนี้ยซึ่งเหรียญส้มๆตรงนี้ได้มาจากไหนล่ะก็ได้มาจากการที่เราเนี่ยไปบริจาคขยะในกิลซึ่งบริจาคขยะในกิลถ้าเกิดเราไม่มีกิลเราก็บริจาคไม่ได้ใช่ไหมแล้วแต่ละอย่างที่เราต้องอัพดูนะฮะสมมุติผมจะอัพ Attack อันนี้เห็นไหมผมต้องใช้ตั้ง หนึ่งพันแปดร้อย ซึ่ง หนึ่งพันแปดร้อย ได้เท่าไหร่ได้ ห้าจุดสี่ แต่ถ้าเกิดเราไปอัพการ์ดเมื่อกี้นี้นะฮะแล้วกดคลิกเดียวเนี่ยเราได้ เก้าจุดหก ซึ่งเราทุ่นพลังตรงนั้นไปได้อีกแล้วถ้าเกิดเรามีตรงนั้นด้วยเรามีตรงนี้ด้วยโอ้โหบอกเลย Attack กระจุยกระจายเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไม่มีกิลเราก็บริจาคตรงนี้ไม่ได้เช่นกันนี่แค่สองข้อนะเห็นความสำคัญหรือยังทุกคนถ้ายังไปข้อที่สามกันต่อเลยและข้อที่สามนะฮะนั่นก็คือเราจะหา rune กับเฟืองใช้ยากมากๆถึงมากที่สุดนะฮะบางคนบอกว่าก็ไปลง corridor มันก็ได้มาแล้วใช่ไหมเหรียญ corridor ก็เข้ามาที่ตรงนี้นะกดตรงนี้นี่อันนี้กดใช้แล้วเนี่ยเห็นไหมก็หาจากตรงนี้ก็ได้ไม่เห็นเป็นไรลง corridor คนเดียวก็ได้ไม่เห็นต้องมีกิลเลยจริงฮะแต่ว่าถ้าเกิดคุณมีกิลคุณจะได้มาบริจาคกิลตรงนี้ด้วยนี่ตรงนี้นะครับปึ๊บเห็นไหมบางคนบอกว่าโอ้โหใช้เงินตั้งเยอะตั้งแยะแต่ถ้าเกิดคุณบริจาคคุณก็ได้เยอะไปด้วยเนี่ยเห็นไหมได้ตั้งสามร้อยแปดสิบ ซึ่งยิ่งบริจาคมันก็ยิ่งเป็นผลดีกับกิลและเป็นผลดีกับเราด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไม่มีตรงนี้เราจะหา rune หาเฟืองใช้ยากมากๆครับโดยเฉพาะว่าตรงกลางเมืองพอนเทล่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับให้เราเนี่ยวิ่งมาที่ตรงนี้ของเมืองพอนเทล่าได้เลยนะครับแล้วเราก็เข้ามาดูตรงนี้ได้เลยว่าทำไมเราถึงจะต้องมีกิลดีๆอยู่เนี่ยเห็นไหม ซึ่งไอเหรียญตรงนี้มันได้มาจากไหนล่ะได้มาจากการ guild war ฮะเออไปฆ่าคนใน guild war ถ้าเราไม่มีกิลเราก็ไป guild war ไม่ได้ แล้วถ้าเกิดกิลไหนที่ไม่ได้เล่น guild war ก็จะไม่มีเหรียญตรงนี้มาใช้อีกซึ่งเหรียญตรงนี้มันสามารถเอามาแลกตรงนี้ได้เนี่ยเห็นไหมฮามัวโฮโนนลาลี่ไม่ใช่ <laughs> ก็กดเข้าไปคุยได้เลยนะเห็นไหมเราซื้อตรงนี้ได้เลยซึ่งอาทิตย์หนึ่งมันมีจำกัดอย่างเช่นไอเหรียญโมล่าคอยเห็นไหมจำกัดสี่สิบครั้งซึ่งเหรียญตรงนี้น่าจะยี่สิบถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะอาทิตย์ละยี่สิบครั้งเนี่ยเห็นไหมเราจะได้มาซื้อจากตรงนี้อีกเพราะฉะนั้นมีกิลสำคัญนะกิลสำคัญนะครับกิลดีๆเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่มีเราก็จะหา rune หาเฟืองมาใช้ช้ากว่าคนอื่นที่เขามีกิลดีๆนั่นเองนะครับเห็นความสำคัญหรือยังทุกคนถ้ายังก็ไปข้อที่สี่ต่อเลยนั่นก็คือให้เราเข้ามาที่รายวันตรงนี้และมาที่ตรงนี้นะครับ มันก็จะบอกเลยว่าวันพฤหัสสองทุ่มจะมี guild war นะวันอาทิตย์จะเป็นการป้องกันบ้านที่เราได้เป็นบ้านใน guild war มาเพราะฉะนั้นมันก็เลยมาเป็นหัวข้อที่สี่กับเรานั่นคือเราจะไม่ได้ลง guild war นั่นเองตามที่บอกเมื่อกี้นี้นะครับซึ่ง guild war สำคัญยังไงก็เข้ามาคุยกับคนนี้เหมือนเดิม <laughs> ก็อย่างที่บอกถ้าเกิดเราไม่ guild war เราก็จะไม่ได้เหรียญตรงนี้ซึ่งถ้าเกิดเราไม่ได้เหรียญตรงนี้แต่คนอื่นเขาได้เหรียญตรงนี้เขาก็จะได้ซื้อตรงนี้ไปอีกเนี่ยเห็นไหมเพราะฉะนั้นมันสำคัญนะแล้ว guild war เนี่ยมันทำให้เราไปเล่นวันอาทิตย์ต่อได้ซึ่งถ้าเกิดบ้านไหนเนี่ยถ้าเกิดกิลไหนได้บ้านไปก็จะได้เล่นวันอาทิตย์ต่อซึ่งวันอาทิตย์นะครับบอกเลยว่าเราก็จะได้สิ่งนู่นสิ่งนี่สิ่งนั่นมาเพิ่มอีกสำหรับกิลเรานะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ไม่ได้ลง guild war สิ่งที่เราจะเสียไปนั่นคือถ้าเกิดกิลได้บ้านยิ่งได้บ้านเยอะๆเราก็จะยิ่งอั่งเปาซึ่งอั่งเปาเปิดมาทีเราก็จะเป็นการสุ่มว่าเราจะได้เงินหรือจะได้ของได้อะไรเยอะแยะมากมายเลย แม้กระทั่งบางคนได้มาเป็น เอ็ม เอ็ม ก็มีได้เงินเป็น M หลาย M สิบ M ก็มีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงบอกได้ว่าใครที่ไม่มีกิลและไม่ได้ลง guild war ในวันนั้นๆเนี่ยคุณจะเสียผลประโยชน์ตรงนี้ไปอย่างมหาศาลนะฮะเพราะฉะนั้นเห็นความสำคัญยังอ่าถ้ายังไปข้อที่ห้าต่อนะ <laughs> และข้อที่ห้านะฮะก็คือเราจะไม่ได้ลงดันกิลดันกิลนั่นคือกดเข้าไปที่เพิ่มเติมนะฮะไปที่ dungeon แล้วไปที่ตรงนี้นะครับ นี่กิลดันวาฮาร่าอันนี้นั่นเองซึ่งดันนี้จะลงได้ก็ต่อเมื่อเรามีกิลแล้วนั่นเองนะฮะซึ่งตรงนี้ดูทุกคนเห็นไหมที่เราจะได้หนึ่งหมื่นโอ้โห เนี่ยได้ฟงได้เฟืองอะไรเนี่ยเยอะแยะเลยเพราะฉะนั้นเปรียบกับคนที่ไม่มีกิลมันลำบากนะครับแล้วประเด็นสำคัญก็คือยิ่งเราไต่ได้เลเวลสูงๆเนี่ยกิลที่ดีๆหน่อยเนี่ยเขาจะมาเล่นชั้นที่สูงๆเนื่องจากว่ามันได้ขยะจากบอสตรงนี้ครับ ถามว่ามันได้อันนี้เพิ่มไหมไม่ฮะมันก็คือได้เท่ากันนั่นแหละแต่ประเด็นคือมันจะได้ขยะบอสที่เลเวลสูงๆด้วยบางทีเอาไปบริจาคยิ่งเราเลเวลสูงเนี่ยมันต้องใช้ของพวกนี้ไปบริจาคในฐานกิลเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไม่มีกิลดีๆหรือไม่มีเพื่อนในกิลเนี่ยเราจะมาลงพวกนี้ไม่ได้เลยเพราะมันตีคนเดียวเนี่ยถามว่าตีได้ไหมตีได้ฮะแต่มันก็ลำบากเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยกดเข้าไปได้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะเมื่อเราได้เข้ามาแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราไม่มีเพื่อนในกิลหรือว่าเราไปเข้ากิลที่มันล้างๆเราเล่นคนเดียวเนี่ยเราจะตีตรงนี้คนเดียวซึ่งมันก็ลำบากใช่ไหมบางคนก็พลังก็ไม่ถึงแต่ถ้าเกิดเรามีกิลเราก็แค่บอกเพื่อนเออเนี่ยเห็นไหมที่ผมพิมพ์ซิปซิปกันมานะครับใครจะไปลงดันกิลบ้างนี่ก็มีคนเกาะกดขอเข้าตีมาได้เลยเห็นไหมกิลดีๆก็จะประมาณนี้นะฮะเอ้ย <laughs> เอาพิษหมดอีกเออก็ช่วยกันตีได้มันจะได้เร็วแล้วก็คนอื่นก็จะได้แต้มตรงนี้ไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นให้เราเนี่ยดูว่าเออเราได้กิลหรือยังเรามีกิลดีๆหรือยังนะฮะและข้อต่อมาก็ถัดมาจากไอ้ดันเมื่อกี้เลยนะฮะนั่นก็คือเราข้อที่เท่าไหร่แล้ววะไอ้ นะข้อที่หกนะฮะนั่นก็คือเราจะไม่มีเพื่อนที่ไปลงดันยากๆด้วยกันอย่างเช่นตรงนี้นะฮะนั่นคือเราจะไม่มีเพื่อนมาลงดันที่แบบ ยากๆเช่นธนาธงธนาทอสเค้กเคิร์กอะไรพวกนี้ถามว่าลงกับคนอื่นได้ไม่ได้ฮะแต่เดี๋ยวมันก็ออกนะครับ <laughs> มันหากิวมันหาเพื่อนที่มันไว้ใจได้ได้ยากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะเข้าใจเรามากที่สุดก็คือเพื่อนที่อยู่ในกิวเรานั่นเองนะครับ เนี่ยอันนี้ก็คือเราจะไม่มีเพื่อนไปลงดันยากๆเช่นดันตรงนี้ ดันธนาทอสอย่างเงี้ยเห็นไหมดันธนาทอสนี่คือประเด็นหลักเลยนั่นคือถ้าเกิดเราไม่มีกิวเราไม่มีเพื่อนมันเข้าไปส่วนมากเราจะไปเจออะไรฮะคนออกดันเออพอเล่นแพ้ทีนึงบางคนเข้าไป เอ เอฟ เค ก็มีด่าแม่งก็ไม่ได้ด่าปุ๊บแม่งออกปั๊บอ่ะเนี่ยประเด็นหลักเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้นะถ้าเกิดเราไม่มีเพื่อนในกิลหรือไม่มีใครที่อยู่ในกิลมาช่วยกันเนี่ยเราจะไม่มีทางเลยนะที่เราจะผ่านชั้น แปดสิบอย่างยากนะครับนั่นก็คือธนาทอสอย่างยากบอกเลยว่าถ้าเกิดเราไม่มีเพื่อนเราไม่มีกิลเนี่ยหมดสิทธิ์นะเล่นอันนี้ผ่านยากมากๆเพราะว่าหนึ่งเลยเราไปเจอเพื่อนข้างนอกเรากดจับคู่มาก็จริงแต่ว่าไอ้เพื่อนข้างนอกนั่นแหละมันเข้าไปเดี๋ยวมันก็ออก <laughs> หรืออาจจะไปเจอพวกโหดๆหน่อยแต่ประเด็นคือพวกโหดๆก็จริงแต่ในนั้นเสือกเล่นไม่เป็นในชั้นที่สามคนโหดๆตีแทบตายยังไงไอ้คนข้างนอกวิ่งวิ่งไม่เป็นก็ตายอยู่ดีเนี่ยอันนี้ก็คือบอกเลยนะเราจะไม่มีการที่เราจะลงดันยากๆได้เลยแม้กระทั่งดัน ตรงนี้ฮะหอคอยกลุ่มดาวก็ยากเหมือนกันโดยเฉพาะบางคนบอกก็ไปลงสตรีมเมอร์ก็ได้ไม่เห็นเป็นไรเลยก็จริงฮะแต่ว่าเราจะดีกว่าไหมถ้าเกิดเรามีกิลด์เป็นของตัวเองนี่เห็นไหมนั่นก็คือหมายความว่าถ้าไปลงกับสตรีมเมอร์ได้แต่ว่าถ้าดันที่มันแบบอย่างเงี้ยสตรีมเมอร์เขาไม่ได้พาไปนะบางคนเขาแบบเห็นว่ามันมีหลายชั้นขี้เกียจพาไปเว้ย มันเสียเวลาเขาด้วยนะโดยเฉพาะผมก็คือเป็นคนคนหนึ่งที่จะไม่พาลงหอคอยกลุ่มดาวโดยเด็ดขาดนะครับเพราะว่าดูนะฮะมีสี่ห้องมีสี่อย่างด้วยกันแล้วอย่างหนึ่งก็คือมีอีกสี่ห้องที่จะต้องเล่นห้าห้องที่จะต้องเล่นซึ่งรอบหนึ่งโอ้โหกว่าจะจบ <laughs> บางคนเข้าไปไป เอ เอฟ เค อีกด่าก็ไม่ได้อีกโอ้แย่เลยนะ <laughs> เพราะฉะนั้นนะฮะก็จึงบอกได้ว่าไปหาเพื่อนในการลงดันยากมากๆถ้าเราไม่มีกิลนะฮะบางคนบอกก็ไม่ลงก็ได้เราจะชิลนะฮะเออก็เลยอันนี้ก็แล้วแต่แต่เราเราจะเสียผลประโยชน์นะครับในการที่เราเนี่ยมีกิลนั่นเองมันก็เลยบอกได้ว่าจะดีกว่าถ้าเรามีตี้ประจำและได้เพื่อนที่ตรงกับไลฟ์สไตล์ของเรานะฮะและอีกประเด็นนั่นก็คือถ้าเกิดเราไม่มีกิลเราก็จะไม่เจอพวกที่มันขิงขิงนะฮะ <laughs> อย่างเช่นบางคนมันเล่นเป็นอยู่แล้วแต่เราเพิ่งจะหัดเล่นอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งนะบางคนก็โอ้ไปเจอ guild toxic แม่งเล่นเป็นแม่งดูถูกกูจังเลยกูเพิ่งจะหัดเล่นเกมมันเพิ่งจะเปิดแต่มึงเคยเล่นมาแล้วไงมึงก็ได้เปรียบกูแล้วไงเออพวกพวกนี้ก็น่าเติบเหมือนกันเนาะ <laughs> แม่งขิงจังเลยเอ้ยมึงกากมึงกากกูเก่งเออกูเก่งคนเดียวในโลกนี้โลกหมุนรอบตัวกูอะไรประมาณนี้นะเออปล่อยแม่งไปไอ้พวกนี้ <laughs> และข้อที่เจ็ดนะฮะข้อที่เจ็ดนั่นก็คือเราจะไม่เจอพวกที่มีไลฟ์สไตล์เดียวกับเราเออถัดจากข้อเมื่อกี้เลยนะฮะนั่นก็คือบางคนต้องการจะชิลสำหรับเกมนี้ก็เป็นสายชิลลงดันไปเรื่อยๆชวนกันไปลงดันนี่ได้เป็นมิตรภาพดีๆในเกมนี้ไปอีกนะครับบางคนได้แฟนจากเกมนี้ก็มีนะเออเยอะแยะด้วย <laughs> และบางคนก็เลิกกับแฟนจากเกมนี้ก็มีเหมือนกันก็ดูแลกันดีเองดีๆนะฮะเออ อย่าเอาชีวิตจริงเข้าไปพัวพันกับอะไรที่มันทำให้ครอบครัวเราแตกร้าวนะฮะไม่ดีไม่ดีเออไม่สนับสนุนนะฮะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับข้อนี้เออไม่เกี่ยว <laughs> หาคนเราจะไม่ได้คนที่มีพวกที่เป็นไลฟ์สไตล์เดียวกับเราบางคนเนี่ยต้องการจะเข้ามา war เราก็ไปหา guild ที่เขา guild war บ่อยๆ guild war ที่เขาโหดๆก็ได้บางคนเติมเยอะก็ไปหากิลโหดๆดูก็ได้เราจะทำให้เราเติบโตไปด้วย แต่บางคนต้องการจะชิลก็ไปหากิลที่เขาชิลที่เขาไม่แบบสำคัญในเรื่อง guild war ก็ไปแบบนั้นนะฮะเราจะได้ไม่โดนเขาด่าเอาด้วยบางคนไป ไม่อยากจะลง guild war แต่ไปอยู่กิลที่เขา guild war เราจะโดนเขาด่าเอานะครับเออเกรงใจเขานิดนึงก็คือ ถามใจตัวเองก่อนว่าเราต้องการจะเล่นยังไงนะฮะเออบางคนอยากต้องการ guild war ด้วยชิลด้วยอ่ะก็ไปหากิลแบบนั้นไปนะครับลองหาดูเออถ้าเกิดไม่ตรงกับไลฟ์สไตล์เราปุ่มออกก็อยู่ใกล้ๆกดไปที่เพิ่มเติมกดกิลนะครับแล้วก็เข้าไปที่รายชื่อสมาชิกตรงนี้กดเพิ่มเติมแล้วก็กดออกจากกิลไปได้เลยนะ เออ delay ประมาณหนึ่งวันก็ไปหากิลใหม่เอาแล้วกันเออหากิลที่มันตรงกับไลฟ์สไตล์เราแล้วกันสู้ๆฮะและข้อที่แปดนะครับนั่นคือเราจะไม่ได้รางวัลหลังจากที่เรามา guild war เสร็จนั่นเองนะฮะรางวัลนั่นก็คือที่ผมบอกไว้ก่อนหน้านี้ไอ้ข้อนั่นแหละ คือเราจะเอารางวัลที่เราได้จาก guild war ไปยึดบงยึดบ้านไปฆ่าคนเนี่ยมาซื้อของตรงนี้นั่นเองเนี่ยผู้พัน arena อะไรพวกเนี้ยเราสามารถมาซื้อพวกนี้ได้นะครับเนี่ยฮาร์โมนารีอะไรพวกเนี้ย เนี่ยเอามาซื้อตรงนี้ได้นะครับซึ่งไอเหรียญพวกนี้เราได้มาจากหลัง guild war และหลัง guild war เราจะได้อังเปามาอีกโอ้โหหัวกิลเขาจะแจกอังเปาถ้ากิลได้บ้านนะฮะเราก็จะได้อังเปามาเปิดกันแล้วมาสุ่มกันบางคนได้เป็น สิบ เอ็ม ก็มีได้เป็น เอ็ม เอ็ม ก็มีหลาย เอ็ม ก็มีได้ของดีๆก็มี เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับไปหากิลที่มัน <laughs> ตรงกับไลฟ์สไตล์เราแล้วก็ถ้าเกิดเราไม่ได้ลง guild war เราก็จะขาดตรงนี้ไปอีกเพราะฉะนั้นมีกิลก็ไปลง guild war ซะเออจะได้ไม่เสียผลประโยชน์ตรงนี้นะฮะและนี่ก็คือจะเป็นยังไงถ้าเราไม่มีกิลนั่นเองนะฮะอ่ะหัวข้อต่อไปที่ผมจะบอกดังต่อไปนี้นั่นคือ กิลที่ดีเราจะได้อะไรจากเขาบ้างอ่ะเมื่อกี้นี้จะเป็นยังไงที่เราไม่มีกิลแล้วใช่ไหมต่อไปนะฮะกิลที่ดีเราจะได้อะไรจากเขาบ้างนั่นคือข้อที่หนึ่งนะฮะเราจะได้ตีบวกฝั่งขวานี่ตรงนี้นะถ้าเกิดเราไม่มีกิลดีๆเนี่ยเราจะไม่มีสิทธิ์ตีบวกขึ้นมาพวกนี้แน่นอนเราจะไม่มีการแบบมาแตะค้อนแดง <laughs> แม่งเอ้ย เราจะไม่มีสิทธิ์มาตีบวกตรงนี้เลยนะครับเนี่ยพวกเนี้ยถามว่าตียังไงพวกนี้มันได้ยังไงเนี่ยบางคนตีไม่ได้ก็คือ จะต้องให้กิลนะครับกดอัพสิ่งก่อสร้างนั่นคือเจ้าจักรตรงนี้นั่นเองนี่อย่างเช่นกิลผมกดอัพจักรไปแล้วใช่ไหมหัวกิลกดไปแล้วลูกกิลมีหน้าที่ทำอะไรครับไปสร้างครับไปช่วยกันสร้างซึ่งจักรจะอยู่ทางด้านซ้ายตรงนี้ก็วิ่งไปสร้างกันได้เลยนะฮะนี่ก็จะเป็นแบบนี้จักรก็จะรูปร่างหน้าตาอย่างนี้ซึ่งถามว่าจักรตรงนี้สำคัญยังไงมันสามารถทำให้เราตีบวกฝั่งขวาอุปกรณ์ตรงนี้กันได้นะครับกดเข้าไปเลยอ่าเมื่อเข้ามาแบบนี้เราจะช่วยกิลสร้างอ่าสร้างมานะครับซึ่งทุกคนจะต้องมาช่วยสร้างตรงนี้วันหนึ่งกด บริจาคได้หกครั้งนะฮะยิ่งมันระดับสูงอุปกรณ์ที่บริจาคก็แพงก็กดคนละสองครั้งนัดกันก็ได้ว่าเออ ทุกคนจะต้องกดคนละกี่ครั้งนะโดยผมก็บริจาคไปเลยได้รูนตรงนี้ด้วยนะเออแต่ก็อุปกรณ์ก็แพงเหลือเกินนะ <laughs> อ่ะเพื่อกิลเราทำได้เสมอฮะเออ คือจริงๆเนี่ยอยากจะได้จากตรงนี้ยิ่งเลเวลเยอะเรายิ่งตีบวกได้เยอะนะครับ ก็ดูได้เลยว่ากดเข้าไปที่ตรงนี้กด saving ตรงนี้ครับนี่เราก็สามารถเอาอุปกรณ์พวกนี้มาใส่ตรงนี้ได้เลย อันนี้สามารถทำอะไรได้เนี่ยเออเนี่ยเห็นไหม reforge เราสามารถ reforge ได้อีกเพิ่ม max เอช พี ไปอีกนะฮะเนี่ยเห็นไหม สามารถมาใส่ตรงนี้ได้เรื่อยๆเลยนะครับเห็นไหมโอ้โหยิ่งกดได้เยอะเห็นไหมเงินเราก็จะยิ่งหายไปเยอะ หรือเราจะมากดตรงนี้ครับ Mithril Refine ตรงนี้สำคัญยังไงนะนั่นก็คือสมมุติผมจะตีบวกพวกอุปกรณ์ฝั่งขวาเช่นปากเนี่ยเห็นไหมซึ่งมันก็ต้องซ่อมนะเฮ้ยมันมีอะไรที่ไม่แตกบ้าง เสือกไม่มีทั้งนั้นเดี๋ยวผมหาเอาอุปกรณ์นะฮะอ่ะสมมุติผมจะตีไปนะฮะไปที่ผมได้มาจากเอ็ดการ์นั่นแหละหรือไม่ก็ได้มาจากดันเค้กนั่นแหละสมมุติผมจะตีบวกมันกดมาที่ตรงนี้นะครับอันไหนวะนี่นี่นี่แผ่นหลังนะฮะ ถ้าผมจะกดอันนี้ย่อยนี่หว่าไม่ใช่กดอันนี้อันนี้อันนี้อันบนนะฮะแล้วเราก็เข้ามาที่ไปไปที่ผมจะตีบวกนั่นแหละปึ๊บนั่นอยู่ไหนวะนี่นะครับกดไปปั๊บเห็นไหมเราจะมีสิทธิ์ตีบวกตรงนี้ได้เลยนะครับนี่กดไปเลยปั๊บเห็นไหมใช้แค่เหรียญตรงนี้แล้วซึ่งเหรียญตรงนี้มันหาได้จากไหนล่ะได้จากในกิลด์นี้แหละนะฮะยิ่งมีคนเนี่ยช่วยกันผลิตเยอะช่วยกันบริจาคหรือช่วยกันทำอะไรในกิลด์เนี่ยเราจะได้หินตรงนี้มารายวันซึ่งรายวันมันได้จากตรงไหนล่ะรับตรงกลางฮะตรงนี้นั่นคือสิ่งก่อสร้างกิลด์ตรงนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นมาเป็นจุดแดงๆตรงเนี้ยเออแจ้งเตือนว่าเราสามารถกดรับได้รายวันนะกดเข้าไปเลยแล้วเราก็รับมานะครับวันนี้ผมรับไปแล้วซึ่งเราจะได้ไอหินเมื่อกี้เอาไปตีบวกซึ่งหินเมื่อกี้นะครับถามว่ามันสำคัญยังไงยิ่งเลเวลกิลด์ของจักรเราเยอะเนี่ยดูนะฮะเห็นไหมเราสามารถรับ Mithril Stone หกชิ้นได้ทุกแปดวันเนี่ยเห็นไหมได้จากไอเมลเมื่อกี้อีกนะครับซึ่งยิ่งเลเวลจากเยอะดูสิ่งต่อไปที่เราจะได้ขีดจำกัดในการเย็บปักถักร้อยถึงสี่สิบสามารถรับ Mithril Stone ได้ทุกเนี่ยเห็นไหมเราสามารถกดรับได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราสามารถเอามาตีบวกตรงนี้ได้ถ้าเกิดไม่มีกิลด์ดีๆเขาไม่ได้มาช่วยกันอัพจักรเราก็จะตีได้บวกน้อยนั่นเองนะฮะข้อที่สองกิลด์ดีๆจะทำอะไรได้บ้างนั่นคือเราจะต้องไปลง guild war กับเขาด้วยนะครับบางคนบอกว่ามีกิลด์แต่ไม่ลง guild war อะไรพวกนี้มันจะเสียผลประโยชน์ให้กับกิลด์เราด้วยกิลด์เราจะเดือดร้อนเพราะเราคนเดียวเพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยคนถามว่ามันไป war กันครบไหมมันก็อาจจะไม่ครบแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะไปกันให้ครบนะฮะเพราะว่าหนึ่งกิลด์มันจะมีแค่หนึ่งร้อยคนเท่านั้นที่จะไป war กับเราได้อาจจะเป็นทหารกันบ้างแต่ว่ามันก็ควรไปกันทั้งหมดคนที่อยู่ในกิลด์นะครับและถ้าเกิดในกิลด์ขาดกำลังพลบางคนบอกว่าก็ผมไม่มี damage เออก็จริงฮะแต่ถ้าเกิดมีคุณอยู่ในนั้นคุณก็อาจจะไปรับตีนแทนเขาได้ไง <laughs> โล่มนุษย์รู้จักป่ะเออ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้ลง guild war นะโดย guild war มันจะมีทุกๆวันพฤหัสแล้วก็วันอาทิตย์วันพฤหัสถ้าเกิดใครได้บ้านเราก็จะได้มีสิทธิ์ไปเล่นวันอาทิตย์นะครับประมาณนั้นและกิลก็จะไต่ rank ไปเรื่อยๆวันอาทิตย์ก็จะยากขึ้นไปเรื่อยๆ <laughs> และเมื่อเราได้ลง guild war มาแล้วเราจะได้แต้มมาแล้วแต้มตรง guild war เอาไปทำอะไรได้บ้างซื้อในกลางพรเมื่อกี้ที่ผมพาไปดูแล้วก็ตรงตู้ตรงนี้นะครับนี่ตู้อันนี้ สามารถมาซื้อสินค้าจากตรงนี้ได้สินค้าตรงนี้มีอะไรบ้างนี่คือการ์ดการ์ดตรงนี้อย่างที่บอกนะครับซื้อทุกอาทิตย์เท่าที่จะทำได้เออไป guild war กันด้วยแล้วก็มาเอาเหรียญมาซื้อตรงนี้ได้นะครับเนี่ยซึ่งการ์ดตรงนี้นะครับมันสามารถเพิ่ม เอ ที เค ให้เราอย่างมหาศาลได้มากๆวิ่งมาที่ทางขวาของฐานกิลนะครับนี่คุยกับนางฟ้าคนนี้ได้เลยกดอันที่สองการ์ดตรงนี้ดูแต่ละจุดที่เราจะได้เห็นไหม Ignore Defense ก็มี Pen ก็มา Attack ก็มาจุดหนึ่ง เก้าจุดหก อย่างเงี้ยโอ้ยถ้าเกิดเราไม่ได้มาซื้อตรงนี้ไม่ได้มา guild war แล้วเราไม่ได้มาซื้อตรงนี้เนี่ยบอกเลยนะคุณจะเติบโตช้ามากๆจากคนอื่นที่เขามาลง guild war นั่นเองเพราะฉะนั้นมีกิลต้องมา guild war กันด้วยเอออันนี้คือข้อแนะนำนะฮะบางคนอาจจะเห็นว่าทำไมเขาตีเป็นล้านเขาเติบโตกันไวจังเลยก็เพราะว่าเขาอัพตรงนี้นั่นแหละนะครับเออเพราะฉะนั้นมีกิลก็มาลง guild war กันด้วยเออแค่คุณไปเข้าร่วมคุณก็ได้แล้วนะฮะก็แค่อย่างเช่นเขาไปยึดหินได้คุณก็ได้เหรียญตรงนี้ไปด้วยเช่นกันนี่คือข้อที่สองนะครับและข้อที่สาม เราจะมีอะไรดีจากกิลด์ดีๆนั่นคือเราจะสามารถเข้าไปใน Discord เขาได้ครับซึ่งบางกิลด์เนี่ยเขาจะบอกข้อมูลการเล่นใน Discord แต่ถ้าเกิดไม่บอกข้อมูลการเล่นใน Discord เราก็แค่พิมพ์ไปในนี้นะในกิลด์ว่าขอข้อมูลการลงดันปึ๊บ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 หน่อยครับเพียงแค่นี้เดี๋ยวเขาก็ตอบนะกิลด์ดีๆเนี่ยเขาบอกกันหมดแต่ก็อาจจะต้องทำใจนิดนึงอาจจะเจอกิลด์ที่มันขิงใช่ไหมเราพิมพ์ไปปุ๊บว่าดันปลาหมึกมันลงยังไงครับเออก็จะมีเสียงตอบรับว่าคุณลงไม่ผ่านอีกเหรออุ้ยคุณกากจังเลยอ่ะประมาณนี้ก็เออก็ต้องทำใจกับไอ้พวกนี้หน่อยนะ <laughs> คือคนพวกนี้เนี่ยประมาณว่าชอบดูถูกคนอื่นชอบบูลลี่คนอื่นก็ต้องทำใจว่าทางบ้านเขาเป็นอย่างนั้นนะทำใจนิดนึงเออบางคนขาดความอบอุ่นเนี่ยโลกมันหมุนรอบตัวเขาทำใจนิดนึงนะ <laughs> อันนี้ก็มันแล้วแต่คนเนาะเออบางคนก็อาจจะไปเจอกิลด์ดีๆบางคนก็อาจจะ toxic มาก็ทำใจนิดนึงนะฮะร้อยพ่อพันแม่ <laughs> คนมันถูกสอนมาต่างกันนะครับเออทำใจนิดนึง แล้วก็ถ้าเกิดเราได้ข้อมูลการเล่นจากกิลด์ที่ดีๆเข้ามาเนี่ยเราก็จะได้เติบโตมากขึ้นอย่างเช่น เราไม่รู้ว่าลงธนาทอสยังไงมันเคล็ดลับอะไรยังไงมันหลบยังไงเราก็แค่ถามเขาไปในกิลด์นั่นก็ได้หรือซิปไปถามคนในกิลด์ก็ได้นะฮะอันนี้ก็คือได้ข้อมูลการเล่นในการลงดันด้วยนั่นเองแล้วก็คือได้ข้อมูลการเล่นจากผู้มีประสบการณ์ในกิลด์เออไม่ควรทำอย่างนี้นะอะไรประมาณนั้นครับส่วนใครที่ไปเจอกิลด์ที่มันไม่ดีอะไรมายังไงเนี่ยสามารถเอามาเล่ากล่าวบอกกล่าวให้กันฟังได้นะคอมเมนต์ใต้ล่างนี้ได้เลยนะไปเจออะไรกันมาบ้างนะฮะ จะได้เป็นประสบการณ์ให้คนเนี่ยที่เขากำลังหากิลด์อยู่เพื่อป้องกันตัวเองกันด้วย <laughs> และข้อที่สี่นะฮะนั่นก็คือเราจะไม่ได้รับอั่งเปาหลังจาก guild war อันนี้ก็คือได้บอกไปแล้วนะครับเวลา guild war เสร็จเราจะได้รับอั่งเปามาเปิดนั่นเองเพราะฉะนั้นหัวกิลด์เมื่อ guild war เสร็จปุ๊บจะได้บ้านหัวกิลด์จะทำการแจกอั่งเปามาทุกคนก็แค่กดมาที่แชท กดมาที่แชทกิลด์นะเดี๋ยวมันจะมีเด้งขึ้นมาเราก็สามารถกดเข้าไปที่ตรงนั้นไปรับอั่งเปาในนั้นได้เลยนะครับและข้อสุดท้ายข้อที่ห้านั่นก็คือ เราจะไม่ได้รางวัลจากสิ่งก่อสร้างกิลนั่นเองนะฮะยิ่งก่อสร้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็น artifact ไม่ว่าจะเป็นการตีบวก อุปกรณ์ฝั่งขวาหรือไม่ว่าจะเป็นกล่องกล่องคืออะไร นั่นก็คือกล่องคืออันนี้ฮะ Barrett Cat เนี่ยก็คือดูอ่านได้เลยนะฮะสามารถรับ Eden Coin ได้ทุก หก วัน ที่ Stalwart Cat <laughs> นั่นหมายความว่าเราจะไม่ได้รับของรางวัลจากตรงนี้เจ้าแมวตัวนี้นะฮะว่าถามว่ามันสำคัญไหมสำคัญมากๆนะฮะยิ่งกิลที่ดีๆเนี่ยเขาจะยิ่งอัพกล่องตรงนี้เยอะ แล้วก็ยิ่งอัพอะไรต่างๆ มากมายตรงนี้เยอะเราจะได้ของรางวัลจากตรงนี้ไปด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยกิลดีๆเราก็จะได้ของรางวัลดีไปด้วยนะฮะและนี่ก็คือมีกิลมันสำคัญยังไงเออหัวข้อทั้งสองอย่างนั่นก็คือจะเป็นยังไงถ้าเราไม่มีกิลและจะเป็นยังไงถ้าเราได้กิลที่ดีนั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆเนี่ยที่เข้าไปที่กิลไหนแล้วแล้วไปเจอกิลที่ toxic มาอกหักรักคุดจากกิลอื่นมา สามารถเอามาเล่ากล่าวให้กันฟังได้คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยว่าเออเราไปเจออะไรมาบ้างนะแนะนำว่าเราจะต้องหากิลยังไงอะไรยังไงสามารถแนะนำบอกกล่าวกันที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะฮะ และท้ายที่สุดนี้นะฮะก็ขอขอบคุณทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมกันจนจบด้วยนะฮะขาดตกบกพร่องตรงไหนก็คอมเมนต์กันเอาไว้ได้เลย จะได้ช่วยกันแชร์ข้อมูล แล้วก็จะได้เป็นแนวทางเพื่อจะได้นำไปดัดแปลงแล้วก็เอาไปปรับปรุงให้เป็นตัวของตัวเองกันได้นะฮะและผมก็ขอฝากเว็บเติมเกม Easycard เว็บที่เติมเกมให้เราถูกกว่าเติมเองสะดวกปลอดภัย มีแอดมินติดต่อให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นนะฮะ เติมง่ายสะดวก หลักฐานไม่มีเหลือ แม่จับไม่ได้เมียจับไม่ทันไม่ต้องไปนอนนอกบ้านกันอีกแล้วนะฮะ พวกผู้ชายอย่างเราที่ติดเกมนั่นเอง <laughs> ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันเอาไว้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะนำมาลงในวันข้างหน้าอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปและบ๊ายบายไว้เจอกันฟิว